สวัสดีครับ ตุ้มแพรว พาเพลินครับ สวัสดีตอนค่ำๆเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมจะพาพี่พาน้องไปหาไต่เขียดขาคำครับ เอาไว้ทำหมกเนาะหมกก็ได้อ่อมก็ได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งหลายๆครับ อยู่ใกล้เถียงนานี่แหล้วเนาะ ไฟด้านหน้านี่ก็เป็นไฟงัวของนาครับ นะไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ฟังเบิ่งเสียงนะครับ ฮ้องแตกแซวๆเลยครับ นี่นะครับพี่น้อง มองเห็นบ่เนาะ อยู่นี่นะครับ อีกตัวหนึ่งนะ อีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่ง <laughs> หลายครับเดี๋ยวเก็บก่อนนะครับ เก็บหนักจักหน่อยครับพี่น้อง โอ้แตกแซวๆอยู่ นี่ครับ อยู่เป็นคู่เป็นคู่เลยครับ เห็นนะ อืม หลายๆครับพี่น้องเป็นทางมันครับ เขียดอีโม่ครับ <laughs> บ่เอานะครับพี่น้องมื้อนี้เราบ่เอาเขียดอีโม่ เราเอาเขียดขาคำครับนี่ครับ เสียงกบฮ้องพร้อมเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งกบนำครับ นี่ตัวนึงครับ <laughs> นั่งแนมหนาอยู่ ไปบ่เอาดอกไป ไป มือพี่น้องบ่ยอมหนีเลยครับ ไป ไปแล้วครับ นี่นี่นะ <laughs> บ่ยอมหนีเลยแก ครับพี่น้อง เต็มเลยครับ กบกับฮ้องอยู่ใกล้ๆห้อง มันครับต้อง กำลังที่จับคู่ เขียดขาคำนะครับ เป็นคู่เป็นคู่เลยครับพี่น้อง โอ้สุดยอดครับมีแต่ตัวงาม ไปหมกเนาะ <laughs> ไปซ้ำครับบ่ทันจ้อย ฟังเสียงเอานะครับพี่น้อง ห้องเต็มเลยครับ เด็กๆมาเข้าเป็นคู่เป็นคู่เนาะครับจับง่ายเลย ป๊าดหลายหลายหลายพี่น้อง อยู่เป็นคู่เป็นคู่เลยครับ สองตัวเนาะ เต็มอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้กินเขียดน้อยครับกินเขียดขาข้ามห้อง กบกะห้องพ่อกบ ก็ผมย่างไปหา เขาบ่ห้องนะครับ พอเขาไปใกล้ๆแล้วเขาบ่ห้องเนาะ ยังเมืองตาก็บ่เห็นครับน้ำไหล เป็นคู่เป็นคู่ครับ กอดกันลุ่มอุ้มเลยครับ หลักสามเสาครับพี่น้อง สามตัวอยู่น้ำกันเนาะ นี่นะครับเขียดเฮา <laughs> เกือบเต็มขวดครับพี่น้องซ้ำนี่ก็พอแล้วครับได้สองหมกคุณละเนาะนี่เนาะ โอ้หลายครับ อยู่เป็นคู่เป็นคู่เลย เดี๋ยวเราไปเฮ็ดเมนูมื้ออื่นเช้าครับ เอาซ้ำนี่แหละมื้อนี้ คันเที่ยยามอยากกินเฮาจังมาเอาใหม่เนาะครับ เกือบเต็มขวดพุ่นละ มื้อนี้ก็ขออนุญาตกลับบ้านกันครับพ้อกันมื้ออื่นเช้าเนาะ เขียดเฮาครับมื้อนี้น้องแพรวว่าจะออมเนาะออมใส่ผักชีลาวครับง่ายๆ กับต้นหอมเนาะ เครื่องทางบนครับ นี่ลูกโดดพร้อม กับเมนูขาดบ่ได้ เอาเครื่องลงไปเลยเนาะครับ พริกหอมแดงกระเทียมของเฮา รอหม้อเดือดจักหน่อยครับ โอ้หม้อเดือดแล้วครับ เอาเขียดลงไปเลยครับพี่น้อง
หอมเครื่องเนาะ
อืมเครื่องหลาย เขียดเฮาสุกง่ายเนาะครับเดี๋ยวจะปรุงไปเลยเนาะ เพราะว่าเฮาลวกมาแล้วครับ ขังไว้คืนหนึ่งโอ้ไข่เต็มท้องเลย เขียดขาคำ
น้ำปลาร้าจ้า
คันพื้นที่บ่อุดมสมบูรณ์อีหลีหายากอยู่เดะครับ
อืม แถวชัยภูมิก็บ่ค่อยได้กินแล้ว
บ่ค่อยมีว่ะ
สมัยเป็นเด็กน้อยได้กินอยู่ พอใหญ่ขึ้นมาบ่ได้กิน
บ่มีหม้องไต่จ้ะ
เกลือจ้า
ปลาร้าเกลือเนาะครับ
บ่ค่อยมีหม้องไต้ เพราะว่า มีแต่ทางอื่นเอามาขาย
อืม
ผงนัว มีแต่หน่อไม้และใกล้ภูเขา
<laughs> หน่อไม้หลาย บางท่านจะใส่ข้าวคั่วนำเนาะครับ แต่ว่าของเฮานี่บ่ได้ใส่ครับ
อิหยังคือข้าวคั่ว
ผู้ใด ข้าวคั่ว บ่รู้จักข้าวคั่วกับน้องแพรวรู้จักข้าวคั่วพี่น้อง
เอ้า คือต้องใส่ข้าวคั่วนำ
โอ้บางคนเพิ่นเพิ่นใส่เฮ็ดให้มันเข้มข้นไง
น้ำปลาจ้า
ข้าวคั่วก็ได้ข้าวเบื่อก็ได้
อืม
แล้วแต่สูตร
ใส่ผักลงไปพร้อมกันเลยจ้า เพราะว่าเขียดเราสุกแล้ว
เพราะว่า ครับ เขียดเฮาตัวน้อยๆสุกง่ายครับพี่น้อง อืมปิดฝาไว้เลยบัด น่าจะสุกแล้วนะครับ
โอ
โอ้
้
เปื่อยแล้วน้องแพ้ว
ซิมแล้วนะจ้า ร้อยซิมแล้ว
<laughs>
แซ่บจ้า
เนาะ
ปรุงก่อนบัดนี้
แซ่บกระปงท่อนแล้วเฮาเมนูง่ายๆแต่ว่าสุดยอดครับพี่น้อง หากินยากอยู่เนาะครับเขียดขาคำนี่ก็ได้ มากินข้าวเช้านำกันครับ บรรยากาศกำลังดีเลย
มาจ้า
<laughs> ฟ้า
ได้กินแล้ว <laughs>
<laughs> ฟ้าหลังฝน
กินแต่เขียดอีโม่ใหญ่ มื้อนี้ได้กินเขียดขาคำแล้ว
ความจริงหลายเนาะครับพี่น้องคันแต่ว่าเราบ่เอาจักเที่ยเนาะน้องแพรว
จ้า
เอาแต่เขียดอีโม่ <laughs> มื้อนี้ก็เลยอยากกินครับนึกจะกิน ไปลักลอยไปบ่บอกน้องแพรวเลย
<laughs>
<laughs>
เซอร์ไพรส์บ่
ปล่อยให้น้องแพรวนอน
<laughs>
อยู่ไกลเนาะครับหน้าหน้า หลายคัก
อืม
จั่งใด
แซ่บหลายจ้า
อาจจะขมอำลำจักหน่อยครับเพราะว่าเราบ่ได้ใส่ท้องเขาออกเนาะ เพราะว่า ผมก็ขังไว้คืนหนึ่งแล้วครับ เสียดายไข่ครับพี่น้องเลยบ่ใส่ออกเนาะ ขังไว้คืนหนึ่งเขาก็เคี่ยวเรียบร้อยแล้ว สดจะข้ามกันครับ ตัวใหญ่ๆไปเลย อืม อืม มันบ่ขมซ้ำน้องแพ้ว ว่ามันจะขมบ่ขมเนาะครับ
อืม แซ่บจ้า
อืมสุดยอด ผมว่าต้องมีอีกแน่นอน <laughs> แล้วรอบหน้าคันเฮาไปเอามาเฮาหมกเนาะน้องแพ้ว
แซ่บกว่าเขียดอันใหญ่อีก
แม่นอยู่เขาพลอยเนาะครับ
พี่ตุ่มเราบ่เอาให้แพรวกินจักเที่ย <laughs>
<laughs> ว่าก็สุดยอดเท่านั้นแหละเขียดขาคำ สมัยน้อยๆป สี่ ป ห้าครับพี่น้องไปเก็บกับแม่ป้าเนาะ เพื่อจะได้ <laughs> แล้วคุมื้อนี้หลายคัก มื้อนี้ก็ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและให้กำลังใจตุ่มกับน้องแพ้วมาอยู่สม่ำเสมอครับ ตุ่มกับน้องแพ้วก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ